สวัสดีค่ะ น้องหอมเมืองเลนนะคะ วันนี้นะคะ น้องหอมก็จะไปเที่ยวอีกแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ น้องหอมจะไปเที่ยวที่ไหน นั่นก็คือน้องหอมจะไปที่เซ็นทรัลบางนานั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าน้องหอมจะไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่นะคะ ตอนนี้รถติดมากเลยนะคะ เราออกมาถึงข้างนอกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนอะไรคะท่านพี่
อ๋อถนนสุขุมวิทครับ รถติดมากน้องหอมเนี่ย ติดไม่รู้จะติดยังไงติดทุกวันประเทศไทยเป็นอย่างนี้แหละครับโดยเฉพาะกรุงเทพ ถนนสุขุมวิทที่ติดสุดๆครับ ใหม่ๆน้องหอมเนี่ย นั่งนานๆติดหนึบๆถ้าเกิดมีรถตู้ทึบๆอยู่ข้างหน้านะครับ โอ้ยเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยครับเมาอ้วก
ตอนนี้รถก็ห่างแล้วนะคะ
อ๋อ
ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ
ตอนนี้เรามาที่ถนนบางนาตราดแล้วครับน้องหอม
อ๋อถนนบางนาตากใช่ไหม
ไอ้บางนาตราด
บางนาตาก
ตราด ไม่เป็นไรบางนาตราดครับตอนนี้มุ่งหน้าสู่อะไรนะเราจะไปที่ไหนกัน
จะไปบางนาค่ะ จะไปเซ็นทรัลค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่าข้างหน้าเป็นไงแต่ถนนโล่งกว่าเมื่อกี้นี้ครับ อันนี้จะมุ่งหน้าไปทางถนนเนี่ยสามารถที่จะไปได้หลายที่นะครับไปทางภาคตะวันออกนะครับ ของประเทศไทยชายทะเลอะไรฉะเชิงเทรา อะไรอย่างเงี้ยครับเยอะ ข้างบนก็ทางขวาบนสุดนั่นคือเป็น ถนนบูรพาวิถีนะครับก็คือเส้นทางด่วนพิเศษเนี่ยวิ่งลอยฟ้าไปเรื่อยเลยไปลงแถวๆเกือบถึงชลบุรีครับ
ตอนนี้ถึงใกล้ถึงเซ็นทรัลแล้ว มีรถคันหนึ่งเขาเลี้ยวก่อน เราก็จะเลี้ยวแหละ
เราเลี้ยว วับ
ไม่ได้เร็วขนาดนั้น
ว้าว ว้าว
เย้ได้เข้าไปในห้างแล้ว ตอนนี้เรากำลังเข้าไปข้างในนะคะ มันเป็นซอยเล็กๆเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปจอดรถนะคะ
เดี๋ยวพี่สแกน ม่านมือก่อน แอด มาแล้วมาแล้วแปะต้องแปะมือออกมาแล้วครับ
มันก็จะมีใบบินออกมาเนาะพี่เนาะ
ใช่แล้วก็จะมีบาร์โค้ดที่ใบเสร็จจอดฟรีครับ จอดฟรี4 ชั่วโมง
ตอนนี้เราก็กำลังเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีที่จอดรถไหม
อันนี้เป็นที่จอดรถ ชั้นใต้ดินนะครับ เข้ามาใต้ตัวตึกเซ็นทรัลด้านตรงชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้เราเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับ
แต่พี่ที่เราจะไปจอดนี้จอดชั้นอะไรคะ
ชั้น B2 ครับ
ไม่ใช่ชั้นใต้ดินใช่ไหม
ก็คือเนี่ยตอนนี้ชั้นใต้ดินอยู่เราก็จะไปลงไปจอดที่ชั้น B2 เพราะปัจจุบันเราอยู่ชั้น B1
อ๋อ อันนี้คือใต้ดินเหมือนกันใช่ไหมที่เราจะเข้าไปจอด
ใช่เลยครับ
ตอนนี้เราเข้าไปข้างในนี่ก็ใต้ดินเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับรถเยอะ
อ๋อ
แล้วมีเขาจะทำเป็นที่จอดรถเนี่ยหนึ่งชั้นเนี่ยเขาจะทำเป็นสองชั้นที่จอดรถเพราะรถไม่สูงรถสูงสูงให้จอดข้างนอกครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ ตอนนี้เรา กำลังหาที่จอดอยู่เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ น่า
เมื่อไหร่ที่พี่จะได้จอด
จะมีนะ น่าจะมี น่าจะว่าง
น่าจะได้จอดแล้วแหละ
อืม
เย้จอดรถแล้วตอนนี้
อ๋อสุดท้ายได้จอดตรงนี้แหละใกล้เลยอะเนี่ย
ว้าวมาถึงเซ็นทรัลสักที ตอนนี้ก็ลงจากรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตอนนี้คือจอดอยู่ชั้นข้างล่างนะคะ ตอนนี้คือกำลังจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ นี่นะคะท่านพี่พามาที่เซ็นทรัลบางนานะคะ อันนี้ชั้นใต้ดิน เฮ้ยไม่ใช่ชั้นข้างล่าง ว้าว เย็นจังเลย ข้างล่างเขามีที่นวดด้วยนะคะ เราจะขึ้นลิฟต์กัน รอขึ้นลิฟต์อยู่นะคะ นี่เลยอยู่ที่ชั้นข้างล่าง รอลิฟต์เปิด รอก่อนนะคะ ลิฟต์ยังไม่มานะคะ ต้องรอก่อน ลิฟต์มาแล้ว ตอนนี้เราก็ออกจากลิฟต์ถ้าพี่จะไปไหนนะน่ะ
อ๋อพี่จะไปออกหนังสือรับรองครับ รับรองเงินจากธนาคารครับเป็นภาษาอังกฤษ จำนวนเงิน1,000 ดอลลาร์สหรัฐครับก็คือ ไปทำเอกสารที่ต่างประเทศนะครับ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะไปที่ไหน
อืมเว้ย
ที่เรารออยู่ ที่ในธนาคารขายแค่นี้พอ อย่างอื่นไม่ได้
J5 ตอนนี้ J5 25
ออกมาแล้วนะคะ จากธนาคารนะคะ ตอนนี้จะมาทานฟูจินะคะ ทานข้าวตัดตอนกลางวันนะคะ เมนูแรกนะคะ แซลมอนโรลนะคะ อันที่สองคือจะเป็น เนื้อกระทะร้อน อันที่สามอะโวคาโดนะคะยำอะโวคาโดมีกุ้งด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้งเทมปุระนะคะ คือจะมีหลายอย่างเลยนะคะ มีทั้งผักมีทั้งกุ้ง อันนี้คือจะมาชุดนี้นะคะ ทั้งผักด้วย แล้วก็มีอันข้าว แล้วก็มีกิมจิ แล้วก็มีซุปนะคะซุปสาหร่าย ถ้าใครไปญี่ปุ่นต้องกินซุปสาหร่าย เดี๋ยวน้องหอมจะมาทานกันนะคะ นี่เลยกุ้ง อันนี้คือกุ้งจริงเนาะ วันนั้นพาพี่หอมไปกินที่ทะเลคือกุ้งตัวเล็กๆ แป้งใหญ่มากเลย อ๋อจริงๆเพราะอันนี้ ใส่เข้าไปในน้ำจิ้มนี้ เพราะว่าพ่อมาทำอะไรจริงๆใส่เข้าไปในน้ำจิ้ม ดื่มนะคะ
เป็นหัวไชเท้าครับ
หัวไชเท้าใช่ไหม คือแบบ ร้อน ร้อน ก็จะมี ใบที่แบ่งปัน สาระแหน่
ไม่ใช่เลย
จะลองชิมอันนี้ดูนะคะ ไม่ได้กินมานานมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกมา
ไม่ใช่เขาย้ายที่ สาขา People เขาปิดไง เราก็เลยไม่ได้กินอีกเลย ต้องมาเซ็นทรัลบางนาถึงจะมีกิน จริงๆที่อื่นก็มีนะแต่ใกล้บ้านเราก็คือเซ็นทรัลบางนา
เพราะว่ามันใหญ่มากต้องเป็นสองชั้น ข้างในไส้เขานี่นะเขาจะมี หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งกับอะไรนะ แตงกวา อร่อยของโปรดเลย มากิน ตักของนี้กินปั๊บ ไปชิมเนื้อกันหน่อยนะ โอ้โหชิ้นใหญ่จังเลยเนาะ ข้าวที่กินทีหลัง อร่อย ข้าวของเรามันเล็กมาก ตอนนี้เราก็จะไปซื้อขนมกันนะคะ ก็จะมีขนมที่น้องชอบ
ใช่
ต้องมาเอาไอ้นี่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำ cinnamon นะ มันเหมือน cinnamon อ่ะ ที่มันเป็นไอ้ที่มันม้วนๆเป็นขนมปัง ม้วนๆกลมๆขึ้นมาครับ ที่มันอยู่ในห่อเป็นดอกเนี้ย เดี๋ยวนี้ไม่ อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำหรอ อ๋อ สาขาเดียวกันเหรอ อ๋อครับ อ๋อขอบคุณครับ หอม ไปซื้อข้างล่าง ข้างล่างมี ชั้นใต้ดินใช่ไหม ไป ไม่ต้องวางแล้วเอาไปเลย
ลงมาเสร็จละ
ลงไปตรงไหนก็ได้หอม
กว่าจะได้ค่ะ
ตรงไหน
ข้างล่างนั้นหรือเปล่าชั้นข้างล่างหรือเปล่า ตอนนี้หาร้านขนมอยู่ค่ะยังหาร้านไม่เจอนะคะ ต้องลงไปชั้นหนึ่ง ไม่มีแล้วนี่
ที่
มันคือร้านอะไรก็ไม่รู้
มันอยู่ตรงนี้ตรงด้านล่างนี้เลย
หลงไปหมดเลยนะคะเดินขึ้นเดินลงอยู่บันไดเนี่ย
ตรงนี้ใกล้ที่จอดรถอ่ะ
เหมือนมากเลย จับดูได้ไหม เป็นพลาสติกด้วย ก็ทำดีมาก ไปเดี๋ยวเรายังหาขนมยังไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เราไปต่อ
นั่นน้ำตกน้ำตก
น่ารักจังเลยอ่ะ
อืม
น่ารักมากเลย น่ารักมากสวยมากเลย นี่เขาขาย
ถามที่ข้าวขายเท่าไหร่หอมถั่ว ถั่วนี่ขายเท่าไหร่อะครับ
ใหญ่200จ้ะกระปุกเล็ก100เดียว มี20แผ่นกับมี50
อ๋อเอากระปุกหนึ่งครับ ครับ
อันนี้ก็ได้ของแล้ว อันนี้คือ อะไรแผ่นนะ ถั่วแผ่น ใช่ถั่วแผ่น ไปซื้อที่เซ็นทรัล100 บาทกระปุก
นี่100นะครับ สูงคน
อันนี้ก็จะเป็นผักผลไม้
ตรงนี้ผมให้หมดเอาอะไรป่ะ
อันนี้เขาขายของทุกอย่างเลยนี่นะ
มาแล้วหยุด ถ่ายนี้ไปก็ได้
เด็กไปก่อน
โอเค ได้ครับ ไม่เป็นไรป่ะ ให้น้องๆก็ถ่าย อันนี้เครื่องถ่ายรูป
แต่งตัวมาสวยเลยขายเสื้อ
ก็จะไปคือ ซินนามอนใช่ใช่ของซินนามอน คุณต้องหอมเอาอะไรนะ เอานี้นะ
ตอนนี้เราก็มาเจอแล้วนะคะเอาค่ะเอาอันเดียวค่ะ
เอามันม่วงไหม เอามันม่วงอันหนึ่งครับ
มีเราสาวซินนามอนนะคะแล้วก็มันม่วง สุดท้ายนะคะเราก็มาถึงร้านจนได้นะคะอยู่ข้างล่างเลยนะคะนี่เลย เราก็ได้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้รออยู่นะคะ
ที่บอกว่า เมื่อกี้ที่ไปบนสาขานั้นข้างบนเขาบอกว่าถ้ามาซื้อข้างล่างข้างล่างมีขาย
ซินนามอนเหรอคะ
ใช่ครับเมื่อก่อนผมซื้อข้างบน
ข้างบน
ข้างบนตรงชั้นสองอ่ะ
ค่ะไซส์ออนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนซื้อตรงนั้นแล้วเขาผมก็ถามเขาเลิกผลิตแล้วเขาบอกไม่มาขายในสาขาที่เป็น ไม่ใช่สาขาเป็นบายอยู่บายบาย
ค่ะบอกเลย แมนสักครู่นะคะ
เขาก็ได้แล้ว โดนัท เราก็ได้4 อย่างมีซินนามอนแล้วก็มี ซินนามอน3 อันแล้วก็มันม่วง1 อัน
รับมา200 บาทนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ของมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรต่อไปดูกัน ซื้ออะไรอ่ะ อันนี้มาอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ เท่าไหร่ ไม่มีนะ ตอนนี้คือกินอย่างเดียวนะคะ ถึงเวลากินกินอย่างเดียวออกมาเที่ยวนี่คือกินตลอดเลยนะคะ
กินหมดเลยทุกอย่าง กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
เราเข้าไปดูข้างในนั้นไหม
เนี่ย ได้ไหมนี่เหรอ
ดูดิ เนี่ยเขาขายของเยอะแยะเลยไง ลองขายเยอะมาก เอาไอ้ที่
ตรงนี้
รวมกันได้ไหม
เอารวมกันได้ไหมครับ ก็รวมกัน ช่วยมากี่ชิ้นนะครับ ขอเพิ่มชิ้นตรงกลางนี่ตรงกลาง
ตอนนี้เราก็มาซื้อกล้วยทอดนะคะ กล้วยแขก พระราม 5ให้ท่านพี่ซื้อนะคะ น้องหอมเป็นตากล้องเอง คือของขายเยอะมากเลยนะคะ โอ้ หมู เป็นนางแบบเลย
นางแบบโลกเบี้ยว อ๋อ น้องหอมต้องทำแบบนั้น
ตอนนี้นะคะน้องหอมก็ซื้อของอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะน้องหอมก็จะกลับแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงรถแล้วนะคะ
เตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะคะ อันนี้ก็ยังอยู่ที่ ข้างในอยู่นะคะ อันนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ เราพร้อมที่จะออกไป ทางออกแล้วนะคะ อันนี้ยังวนอยู่ข้างในอยู่นะคะ เพราะว่าทางออกมันมั่วไปหมดเลยนะคะ คือแบบว่า ทางมันนะเขาชี้ไปทางนี้ทางนี้อะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงทางออกแล้วนะคะ ตอนนี้ท่านพี่ก็จะเอาที่ตัวสแกนนะคะ สแกนนะคะ แล้วก็เราก็จะออกไปข้างนอกนะคะ ยังสแกนไม่ได้นะคะ ขยับเข้าไปใหม่ ตอนนี้ผ่านแล้วนะคะ
ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ เหมือนฝนจะตกเลยเนาะ
กลับบ้านด่วน
ไปเก็บผ้า
กลับตกจุกกลับเก็บผ้าดีกว่า
นี่เซ็นทรัลบ๊ายบาย กลับบ้านแล้วนะ
กลับบ้านแล้วนะ
เราซื้อที่เซ็นทรัลมานะคะ อร่อยมาก ดู ใหญ่ ใหญ่เบ้อเร่อเลย
ใหญ่กว่าหน้าน้องหอม ไอ้ลูกนี้เยอะมากเลย
อร่อย
นี่ เละเป็นเธอ
ปิดหน้าตาผมหมดเลย
เขาเห็นไงเฮ้ยมันใหญ่จริง
ปิดหน้าแบบว่าไอ้นี่อะ หน้านี้ไม่เห็นเลย ลูกมันใหญ่
มันแก๊สมันจะมาตรงนี้ด้วย ตรงที่กระจก รถมันเหลือสูงมากเลย
ใหญ่ ใหญ่กว่าลูกตาล แต่ก็อร่อยดีนะ
กรอบมาก
ไม่อมน้ำมัน
ไม่
สำหรับคลิปนี้นะคะน้องหอมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมนำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ